55 ครับ ปัจจุบันนะครับน้องอยู่ที่ตำบลสมสะอาดอำเภอกุดชุมจังหวัด เดชอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรี
จุงกระไมเอาปองประโอนกรุบกรุบกะเนียเมเนมุยเมเนมุยสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกท่านดิฉันผู้เข้าร่วมประกวดหมายเลข1เอืองเอือยนางสาวพิไลลักษณ์สาธุจรันค่ะปัจจุบันนะคะเอื้อยอายุ19ปีค่ะกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีคณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครองวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจมากค่ะที่ได้มายืนอยู่บนเวทีอันทรงคุณค่าแห่งนี้ได้มาเห็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมที่งดงามของพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสะเกษซึ่งวันนี้นะคะได้เลือกสวมใส่ชุดของชนเผ่าเขมรค่ะทุกคนทราบหรือไม่คะว่าชนเผ่าเขมรของจังหวัดศรีสะเกษเรานั้นมีภูมิปัญญาการถักทอผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นมากค่ะซึ่งวันนี้จึงเลือกนุ่งซิ่นโฮต่อตีนประโบลายโบราณสวมเสื้อเกาะอกจากผ้าไหมลายลูกแก้วยอมมะเกลือและห่มสบายขีดสีแดงค่ะส่วนเครื่องประเกือมนะคะเป็นเครื่องประเกือมเอกลักษณ์สำคัญของชนเผ่าเขมรเราค่ะซึ่งการแต่งกายแบบนี้นะคะจะนิยมแต่งกายในการทำพิธีเล่นแม่มดหรือว่าเป็นการระลึกถึงบรรพบุรุษนั่นเองค่ะเพราะความงดงามนี้แหละค่ะจึงทำให้มีแรงบันดาลใจในการที่จะสวมใส่ชุดนี้ก็เป็นลูกหลานชาวอุบลค่ะแต่ได้รู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งค่ะที่ได้มาเยือนที่จังหวัดศรีสะเกษได้มาเห็นวัฒนธรรมและนี่ค่ะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านแฟชั่นที่เอื้ออยากจะส่งเสริม สิ่งนี้ให้ทุกคนที่อยู่ภายนอกได้รู้จักและได้หลงรักเหมือนกับที่เคยหลงรักเพราะอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ Because my team is supported by the power of the love make a better person today. Thank you. ขอบคุณค่ะ
โอ้โหครับน้องเอื้องเอื้อยครับหมายเลข1นะครับมาวันนี้
ตอนนี้น้องจะได้เดินให้กรรมการได้ยนโฉมเป็นรอบแรกนะครับ
ครับสำหรับผู้เข้าส่งประกวดนะครับวันนี้บ้านนางงามเลิงท่ากันทลักษ์นะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่เลี้ยงนะครับเป็นอย่างสูงครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข2นางสาวสุภาพรทองสร้อย น้องไข่มุก อายุ28ปี สัดส่วน35 26 36สูง170น้ำหนัก57กิโลกรัม ปัจจุบันอยู่ที่บ้านเลขที่86หมู่7ตำบลท่าราชอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี กำลังศึกษาอยู่ ระดับปริญญาโท
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข2น้องมุก นางสาวสุภาพรทองสร้อย วันนี้นะคะน้องมุกมาในชุดชนเผ่าลาวค่ะ ซึ่งเป็นผ้าไหมมัดหมี่ทอลายนะคะ สวมใส่แบบอิงอกค่ะ ซึ่งกลุ่มชนชาติพันธุ์ลาวนะคะ จะนิยมสวมใส่ผ้าซิ่นแบบต่อหัวต่อตีนแบบนี้ค่ะ ในฐานะ Generation Y นะคะ จะขอสืบสานและต่อยอดเอกลักษณ์และวัฒนธรรมดีๆ ของศรีสะเกษแบบนี้ต่อไป ให้สมกับคำกล่าวที่ว่าเขตดงลำดวนหลากล้วนวัฒนธรรมนะคะ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องค่ะ รวมถึงผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ หากปิดสงกรานต์ท่านไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แนะนำให้ท่านมาชมชุมชนวิถีวัฒนธรรมฮ่องคำอีสานใต้โมเดลที่อำเภออุทุมพรพิสัยแห่งนี้นะคะ มาชมวัฒนธรรม มาชมท้องทุ่งนาอันบริสุทธิ์ มาขี่ซาเล้งบนสะพาน ชมพุทธสถานและทำบุญ มาทานอาหารปลอดสารพิษอีสานแบบ 100% แบบขันโตกค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องไข่มุกครับ
โอ้โหนะครับ
จากวารินชำราบอุบลราชธานี
ดีกรีไม่ธรรมดาเลยครับ ปัจจุบันนะครับประกอบอาชีพเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็ความสามารถลำนาฏศิลป์นะครับลีลาฟ้าหยาดนะครับวันนี้ผู้ส่งเข้าประกวดครับร้าน
กำลัง ช้องนางเวดดิ้งอุบลราชธานี
ช้องนางเวดดิ้งอุบลราชธานีต้องกราบขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยนะครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข3นางสาวแอนบรินแบ็ค ชื่อเล่นน้องแอนนี่ อายุ17ปี สัดส่วน24 34 37ส่วนสูง170น้ำหนัก49กิโลกรัม ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่ 250/13 บ้านมันปลาตำบลกุดแห อำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธร กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 3 นางสาวแอนบรินแบ็กชื่อเล่นชื่อแอนนี่ค่ะ ปัจจุบันแอนนี่อายุ 17 ปี มาจากจังหวัดยโสธร ซึ่งแอนนี่เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษค่ะ ที่เกิดและเติบโตที่อีสานบ้านเรา แอนนี่จึงรักและหวงแหนวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานเป็นอย่างมาก และพร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ทุกแพลตฟอร์ม เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รู้ลึกถึงรากเหง้าวิถีชีวิตของชาวไทยเราได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งชุดที่น้องแอนนี่สวมใส่ในวันนี้นั่นก็คือชุดชนเผ่าลาว ซึ่งเป็นผ้ามัดหมี่ลายขอเอื้อ ซึ่งได้รับพระราชทานจากเจ้าฟ้าวรรณวรี ซึ่งท่านได้เห็นถึงภูมิปัญญาวิถีชีวิตรากเหง้าความเป็นอยู่ของชาวไทย จึงก่อให้เกิดผ้าผืนนี้ขึ้นมา ซึ่งแอนนี่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ได้สวมใส่ผ้าที่คนอีสานของเราเป็นคนทำ อันว่าศิลป์เอ้ยศิลป์ศิลปวัฒนธรรมเฮานี้มีดีอยู่หลายอย่าง พระเจ้าฟ้าวรรณวดีท่านได้เห็นคุณค่าของชาวปวงไทย สั่นแล้วสั่นแล้ว Well, I would like to present Sisaket and let's get Sisaket together. For Foniwa and happiness, thank you so much for your kind attention. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ
โอ้น้องแอนนี่ครับ หมายเลข3อายุ 17 ปีเท่านั้นนะครับ วันนี้สามารถพิเศษเต้นร้องเพลงลำคทากร ผู้ส่งเข้าประกวดครับยูคลินิกบีบายหมอก้อยครับ ต้องกราบขอบพระคุณพี่เลี้ยงเป็นอย่างสูงด้วยครับ
สาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลข 4นางสาวนันทิกาสมรัตน์ ชื่อเล่น น้องแก้วการ อายุ 20 ปีสัดส่วน 34 27 40 175 57 อยู่ที่ 10/1 หมู่ 6 ตำบลการทอม อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรี
นี่คือความงดงามนะครับของสาวงามนะครับว่าที่มิสฮ่องคำ
อีสาน 2024
ใช่ครับวันนี้ถือว่าน้องๆนะครับให้ความสนใจ นะครับล้วนแล้วนะครับ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทั้งนั้นเลยที่ผ่านหูผ่านตามาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าการกว่าจะผ่านเข้ามารอบนี้ได้ต้องผ่านทาง แพลตฟอร์มโซเชียลก่อน
เรียนท่านคณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข4ค่ะ แก้วการนันทิการสมรัตน์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่3สาขาวิชาคณิตศาสตร์คณะครุศาสตร์และการพัฒนามนุษย์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษค่ะ และชุดที่น้องเลือกสวมใส่ในวันนี้คือชุดของชาวเผ่าเยอค่ะ ค่ะในอดีตนะคะชาวเผ่าเยอของเราได้อพยพมาจากประเทศจีนค่ะและได้มาตั้งถิ่นฐานที่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอราศีสไลยค่ะ และได้ย้ายถิ่นฐานอีกครั้งมาที่นี่ค่ะคืออำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ และชุดที่หนูสวมใส่นี้ทำให้เห็นถึงความงามของผ้าไหม และความสามารถในการทอผ้าไหมของชาวเยอค่ะ ค่ะกว่าจะได้ผ้าซิ่นหนึ่งผืนนะคะชาวเยอต้องใช้ส่วนประกอบถึง5ส่วนเลยค่ะ มีหัวซิ่น2ผืนตัวซิ่น1ผืน และตีนซิ่นอีก2ผืนค่ะค่ะส่วนมากผ้าที่ชาวเยอได้ย้อมนะคะจะเป็นสีดำที่ได้มาจากสีธรรมชาติของต้นมะเกลือค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทุกคนคงทราบกันดีแล้วว่าสินค้าโอท็อปที่เลื่องชื่อของจังหวัดศรีสะเกษอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือผ้าเบญจสีนั่นเองค่ะซึ่งผ้าเบญจสีนั้นมีหนึ่งสีที่ชื่อว่าสีต้นมะเกลือและให้สีดำค่ะทำให้เห็นถึงวัฒนธรรมที่ชาวเยอนะคะ ได้สืบสานและส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานและพัฒนาจนเป็นสินค้าโอท็อปในทุกวันนี้ค่ะ ค่ะฝากท่านคณะกรรมการและพี่น้องทุกท่านเอ็นดูน้องแก้วการคนศรีสะเกษนั่งกันน้ำเด้อค่ะ
น้องแก้วการครับหมายเลข4นะครับอายุเพียงแค่20 ปีเท่านั้นนะครับ กำลังศึกษาอยู่ปริญญาตรีนะครับราชภัฏศรีสะเกษความสามารถพิเศษนะครับเต้นร้องรำ นะครับ ผู้ส่งเข้าประกวดครับอยู่อีสานไทยแลนด์ครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข5นางสาววริญญลักษณ์เพชรดี ชื่อเล่นน้องหมิว อายุ 29 ปี สัดส่วน 34 27 38 170 57 ปัจจุบัน อยู่ที่ เลขที่ 725/215 คอนโด นิกโมโนเจริญนคร แขวงดาวคะนองเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ปัจจุบัน ศึกษา อยู่ระดับปริญญาตรี
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ หมายเลข 5 น้องหมิว นางสาวริญญลักษณ์เพชรดี ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์ทั่วไปค่ะ ณ ดินแดนที่หลากหลายชาติพันธุ์ หลากล้นวัฒนธรรม หลอมรวมน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ก่อเกิดความสามัคคีพลิกฟื้นผืนแผ่นดินให้อุดมสมบูรณ์ จึงเกิดมาเป็นจังหวัดศรีสะเกษในทุกวันนี้ และปัจจุบันยังได้มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี สืบสานกันเรื่อยมา และในวันนี้น้องหมิวรู้สึกยินดีมากๆค่ะ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดบ้านเกิดของน้องหมิว และยังได้มีการสวมใส่ชุดพื้นเมืองของจังหวัด และชุดที่น้องหมิวใส่ในวันนี้นะคะ ก็คือชุดเผ่าเขมรค่ะ ซึ่งมีเอกลักษณ์ประจำตัวนั่นก็คือสีแดงดำค่ะ ซึ่งผ้าถุงนะคะจะเป็นลายหางกระรอก และส่วนเกาะอกของน้องหมิวนั้นจะเป็นผ้าเบญจสี ผ้าประจำจังหวัดศรีสะเกษของเราค่ะ เนื่องในวันสงกรานต์หมิวก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะ ร่วมกันเล่นน้ำอย่างปลอดภัยอย่างสุภาพ และที่สำคัญเมาไม่ขับนะคะ ปีนี้เราจะได้สาดน้ำสาดความสุขอย่างทั่วหน้า ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือกับน้องหมิวนะครับ หมายเลข5โอ้โหครับเป็นที่ปรึกษาด้านหน้าตาและบุคลิกภาพ ความสามารถพิเศษลำไทยเต้นร้องเพลงและผู้สุนทรพจน์นะครับ ผู้ส่งเข้าประกวดครับร้านคุณหนึ่งเวดดิ้งสตูดิโอครับต้องกราบขอบคุณ พี่เลี้ยงด้วยนะครับ อันนี้มาจากกรุงเทพนะครับ มหานครนะครับ ใครจะครองมงกุฎของฮ่องคำอีสานเราได้ครับวันนี้นะครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 นางสาวคิมเบอรี เอวินมัคคา ชื่อเล่นคิมเบอรี อายุ 18 ปี สัดส่วน 32 25 36 165 47 ปัจจุบันอยู่ที่เลขที่ 36 หมู่ 16 ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 6 น้องคิม นางสาวคิมเบอรี่เออร์วินมัคคาย อายุ 18 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนราศีสไล อำเภอราศีสไล จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านปั้นนางศรีสะเกษเป็นผู้ส่งเข้าประกวด และในวันนี้น้องคิมก็ได้แต่งกายในชุดชนเผ่าเขมร ใส่ผ้าถุงลาย โฮปีประเดิม และห่มสบายลายลูกแก้ว สุดท้ายนี้นะคะ น้องคิมเดินทางมาไม่ใกล้ไม่ไกล มาขอเป็นลูกเป็นหลาน ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ และฝากสาวน้อยคนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านคณะกรรมการทุกๆท่านด้วยนะคะ I hope you all love me very much. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ
คิมเบอรี่นะครับจากอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
ความสามารถพิเศษนะครับจะเป็นการเต้นจินตลีลาครับผู้ส่งเข้าประกวดครับร้านปั้นนางศรีสะเกษต้องกราบขอบพระคุณพี่เลี้ยงเป็นอย่างสูงครับ นี่คือสาวงามนะครับที่จะมาเป็น มิส
ห้องคำอีสาน 2020
คำอีสาน 2024 ครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลข 7นางสาวสุพิชยา เชื้อเพราะ ชื่อเล่นน้องนุกนิก อายุ 28 ปี สัดส่วน 32 26 36 170 55 ปัจจุบันอยู่ที่ เลขที่ 9 เลขที่ 69 หมู่ที่ 8 ตำบลไผ่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการครู
เรียนท่านประธานท่านคณะกรรมการและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลข 7 นางสาวสุพิชาเชื้อเพราะชื่อเล่นน้องนุกนิกร้านปั้นนางศรีสะเกษผู้ส่งเข้าประกวด10 ปีลำ20 ปีลำพี่น้องเอ้ยจึงได้กลายมาพอกัน เป็นที่ทราบกันดีค่ะทุกท่านคะว่าจังหวัดศรีสะเกษของเราเป็นจังหวัดที่พรั่งพร้อมไปด้วยความเป็นพหุวัฒนธรรมในเรื่องของความหลากหลายทางชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นส่วยเขมรลาวเยอและในวันนี้น้องนุกนิกรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้สวมใส่และร่วมในกิจกรรมการประกวดในครั้งนี้ในวันนี้เองน้องนุกสวมใส่ชุดชาติพันธุ์ลาวค่ะซึ่งผ้าสิ้นที่น้องนุกสวมใส่และสบายที่น้องนุกห่มเองคือผ้าสิ้นคั่นค่ะ ซึ่งต่อตีนจกนะคะ มาด้วยลวดลายของตะขอที่เรียกว่าลายตะขอ และสลับกับลายริ้วทำให้ผู้ที่สวมใส่รู้สึกสง่างดงามและเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องนุกก็อยากจะนำเสนอในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมอัตลักษณ์ของและเอกลักษณ์ของชาวอุทุมพรพิสัยที่ได้เป็นผู้ถักทอหัตถกรรมทำมือนี้ขึ้นมา น้องนุกในฐานะลูกหลานของชาวจังหวัดศรีสะเกษจึงมีความภาคภูมิใจที่อยากจะผลักดัน สิ่งเหล่านี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้คนในชุมชนสังคม เพื่อมีรายได้ต่อไปค่ะในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่ได้รังสรรค์งานดีๆ เช่นนี้ขึ้นมา น้องนุกเชื่อเหลือเกินค่ะว่างานดีๆ เช่นนี้จะถูกจัดต่อไปยันชั่วลูกชั่วหลาน และสุดท้ายนี้น้องนุกนิกก็ต้องขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษเฮาทุกคนอีกเด้อค่ะ ขอมาไล่ให้เต็มแขน ขอมาไล่ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อยอีหลาหน่อยสิบ่ลืม ขอบคุณค่ะ
โอ้ น้องนุกนิกนะครับ หมายเลข7นะครับ อายุ 28 ปี ปัจจุบันรับราชการครูนะครับ ความสามารถพิเศษรำไทยหลานปั้นนางศรีสะเกษส่งเข้าประกวดครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทีมงานนะครับ
ครับและนี่คือสาวงามทั้ง 17 ท่านนะครับที่มายนโฉมให้คณะกรรมการได้คัดสรรเลือกเฟ้น สร้างความหนักอกหนักใจให้กับคณะกรรมการเป็นอย่างมากแค่ในรอบแรกนะครับรอบต่อไปก็จะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษนะครับให้น้องๆทั้ง 7 ท่านนะครับได้แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับเพื่อที่จะได้มาโชว์ความสามารถพิเศษต่อหน้าคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้เห็นไปพร้อมๆกันว่าใครคือผู้ที่จะคว้ามงกุฎมิสฮ่องคำอีสาน 2024 ครับ
ใช่แล้วครับวันนี้ครับ